สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน นี่ก็คือนกเมืองหนาวของเรานะคะ Domherrar นะคะ ลงที่พื้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็หิมะจะลงแล้วนะคะ เขาลงมาเหมือนนกที่มีอาถรรพ์นะคะ ลงพื้นเมื่อไหร่ก็หิมะจะลง วันนี้ลบสิบแปดองศานะคะ แต่เหมือนติดลบสักยี่สิบสามสิบสององศานะคะ ที่นี่รู้แล้วสวีเดน ตัวผู้จะสีแดงนะคะ ปีกหัวสีดำปีกเทาขาวดำ ตัวเมียก็จะสีเทานะคะ นี่ตัวเมียนะคะ นี่ตัวเมีย ตัวเมียก็จะสีเทา ตัวผู้ก็จะสีแดงนะคะ เป็นนกที่สวยงาม อีกชนิดหนึ่งหิมะลงแล้วเห็นไหมคะ เขาก็จะมากับหิมะนะคะ เหมือนเขามาเตือนภัยนะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ ถ้าหิมะไม่ลงก็จะเป็นแบบว่าอากาศไม่ดีนะคะ ก็จะมามาไปไปประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีมีความสุข บ๊ายบาย Tack så mycket för att ni tittade och god fortsättning från mig. Happy New Year everyone. Thank you come to me.